สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์ค่ะ เรามาดูดวงประจำสัปดาห์กันค่ะ ตั้งแต่ สามถึงเก้า พฤศจิกายนนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คลิปนี้เป็นของชาวตุลหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลนะคะ หรือผู้ที่ไม่ทราบเวลาเกิดนะคะ ก็คือคนที่เกิดระหว่าง สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ นี่คือจัดว่าเป็นชาวตุลนะชาวตุลสำหรับอ้น <laughs> นะ ก็อ่ะเรามาเริ่มดูกันนะคะ ก็ใบแรกเลยเราได้เด็กถือไม้เท้านะ ก็คือการเริ่มต้นหยิบจับงานใหม่ๆนะคะ การได้รับมอบหมายงานใหม่มานะคะ เราจะเห็นด้วยว่ามันมีไพ่แห่งการเริ่มต้นเนี่ย ประกบคู่กับไพ่ตัวตนอยู่เนาะ สามอันเรียงกันเนี่ย ทุกๆใบเลย ทั้งสามใบเลยเป็นไพ่ของการเริ่มต้นเริ่มแบบไหน เริ่มแบบมีทุน เริ่มแบบมีศักยภาพที่ดีในตัวเองนะ เริ่มแบบไม่ลำบากลำบน เริ่มแบบมีคนหนุน คนส่งเสริมนะ ใน ในพื้นฐานของดวงด้วย เริ่ม อ่า ถ้าไม่ใช่คน อ่า ญาติผู้หญิงนะคะ ญาติทางฝั่งหญิงเนี่ย อ่า สนับสนุนช่วยเหลือ ก็เป็นเงินเก็บของตัวเองนั่นแหละนะคะ คลังเงินเก็บของตัวเองที่ทำให้ทำให้เราพอจะมีเรี่ยวแรงในการเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ลู่ทางในการหาเงินหาทองนะคะ ลู่ทางใหม่ๆนั่นเอง บางคนค่ะ ชาวตุลบางคนเขาได้ลาออกจากที่เดิมแล้วก็ไปเริ่มงานใหม่ในที่ใหม่ บางคนนะคะก็ได้งานใหม่ในที่เดิม นะคะ <laughs> สับสนไหม บางคนได้งานใหม่ในที่เดิมก็คือเปลี่ยนแผนกย้ายแผนกนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ดีมันมีการแบบเขาเรียกมันมีจุดเปลี่ยนน้อยๆของชีวิตมีแบบมีการเริ่มต้นใหม่ การผุดขึ้นใหม่ การ อ่า เริ่มไปบุกเบิกคิดทำอะไรบางอย่าง ซึ่งมันมีอีกหลายเรื่องเลยที่จะต้องบริหารจัดการที่มันค่อนข้างยุ่งยากและวุ่นวายนะคะ ในอนาคตที่กำลังจะมาถึงนะคะ สร้างความเครียดความกดดันให้คุณนะ The Moon ขึ้นมานะคะ ทีนี้เนี่ยในครั้งที่แล้วนะ จะเห็นได้ว่าไพ่เนี่ยสอดคล้องกับกับคำทำนายของของการที่พฤหัสย้ายนะคะ พฤหัสย้ายไปไหน พฤหัสเนี่ยนะคะสำหรับชาวตุลเองแล้วนะคะ พฤหัสย้ายจากราศี พฤหัสเดินทางนะคะ จากราศีพิจิกไปยังราศีธนูอ่าแต่สำหรับชาวตุลแล้วค่ะ พฤหัสเองเนี่ยเป็นทั้งอริและเป็นทั้งสหัชชะ อริก็คือขั้วตรงข้ามศัตรูคู่แข่งอุปสรรค สหัชชะนี่ก็แปลว่าเพื่อนอ่ะ บางทีเนี่ยก็มิตรกลายเป็นศัตรูนะคะ บางทีก็มีทั้งมิตรแท้และมิตรเทียมปนๆกันอยู่ร่วมกันนะคะ อยู่ด้วยกัน อ้าวนั่นเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต แต่เรื่องธรรมดาของชีวิตเนี่ยแหละ พักนี้มันกระทบกับคุณเยอะนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามันเป็นภาพไพ่ที่แบบเป็นความดื้อดึงอะไรอย่างเงี้ย จริงๆชาวตุลเขาเป็นคนที่รักษาและยึดมั่นในเรื่องของกฎระเบียบ ความแฟร์ ความยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า ละเอียดรอบคอบเนาะ แต่ทีนี้เนี่ย ไอ้บางทีเนี่ย การ การอยู่ในกฎในกรอบหรือ อ่า การพิทักษ์รักษาผลประโยชน์อะไรใดๆก็ตาม มันย่อมมีฝ่ายคนที่เสียผลประโยชน์นะคะ นั่นก็จะทำให้เขาลุกขึ้นมากลายเป็นขั้วตรงข้ามเป็นศัตรู เป็นอุปสรรคสำหรับคุณนะคะ ความดื้อดึงทิฐิมานะนะ ที่ ที่ยืนกรานอยู่ในข้างของความถูกต้องของคุณด้วยแหละนะคะ ที่ทำให้บางทีเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้แตกหักกันไปนะคะ กับเพื่อนหรือเอ่อคู่หรือหุ้นส่วนอะไรก็ตามนะคะ ออกมาทำอะไรเองเดี่ยวๆอะไรแบบนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเวลาที่ เวลาที่ดาวพฤหัสตกอยู่ในตำแหน่งสหัชชะ จำเป็นที่จะต้องมีบุคคลรอบๆข้างช่วยเหลือเกื้อหนุนผลักดันนะคะ เพราะว่าอ่าแน่นอนแหละมนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะคะ แล้วเราก็เราได้ดีไปลำพังคนเดียวเดี่ยวๆไม่ได้ แต่ฝีไม้ฝีมือเราก็ควรจะทำให้ให้มันเต็มที่นะคะ สำหรับในรอบสัปดาห์นี้เองนะคะ ชาวตุลค่ะ อ่า อาจจะถูกบีบถูกบังคับจากผู้ใหญ่นะ งานก็เยอะอยู่แล้ว งานก็ยากอยู่แล้วนะคะ ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าไม่ได้จัดการงาน เขาเรียกว่าถ้าหากไม่ปวดหัวกับ กับปริมาณของงานที่มันมากเกินไป คุณก็จะปวดหัวกับงานที่มันมีความยากเกินไปนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะ ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง ยากเกินกว่าที่จะรับมือ แล้วไม่รู้ว่าจะจัดการแบบไหนดี ยังไงก็ตามเนี่ย เก้าไม้เท้านะ อ้นยังดูว่า อ่า มัน ปัญหาเนี่ยมันเป็นเรื่องของความท้อใจซะมากกว่า ปวดหัวแล้วอยากจะกอง อยากจะพักเอาไว้ข้างหลัง มันรบราไม่จบไม่สิ้น ไม่หมดไม่สิ้น เพราะฉะนั้นเวลาถ้วยเข้ามาเนี่ย คุณก็ถ้วยเข้ามาเจ้านายแบบยื่นอะไรมาให้อีกนะคะ ก็ ก็เราก็จะนั่งเป็นผู้ชายคนนี้แหละ ที่นั่งกอดอกอยู่ใต้ต้นไม้ ไม่รู้ไม่เห็นไม่ฟังไม่เอาแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เหนื่อยแล้ว ท้อถอดใจนะคะ ก็ อ่า เป็นไปได้สูงทีเดียวนะคะว่า อ่า เรา เราไม่ชอบข้อเสนอนะคะ หรือสิ่งที่ผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่า หรือผู้ใหญ่เนี่ยยัดเยียดให้เรานะ เราไม่ชอบใจ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่เหมาะ แล้วฉันไม่เหมาะกับเรื่องเนี้ยตรงเนี้ย แต่อย่างนี้ค่ะ อ้นจะบอกว่าการที่ การที่เรารู้ตัวว่าเราไม่เหมาะกับอะไร หรือมัน อ่ เขาเรียกว่ายังยังไม่เก่งในด้านไหนแล้วเราลงไปหยิบมันไปจับมันไปพัฒนามันมันยากแค่แรกๆเท่านั้นแหละนะ ยอมให้ไม้เท้าตีหัวแตกสักแรกๆนะแล้วทำไมในความคิดคุณเนี่ยคุณก็ยังมองเห็นเลยว่าลู่ทางที่มันจะเจริญเติบโตพัฒนาไปเป็นเงินเป็นทองมันมีอยู่มันมีซ่อนอยู่เพราะฉะนั้นตัวช่วยของปัญหาตรงนี้ค่ะบอกว่าอย่าดื้อดึงมากนักนะคะอ่าคล้อยตาม ทีมงานนะคะคล้อยตามกฎระเบียบหรือผู้ใหญ่นะคะที่เขาหยิบยื่นให้เราเขาบอกว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่หยิบยื่นมาให้เนี่ยมันเป็นเรื่องของความหวังดีด้วยนะคะมันไม่ได้แบบเป็นเรื่องของความเกลียดชังทรยศหักหลังหรือบีบคุณให้คุณแบบบีบคุณให้คุณ อยู่ไม่ได้มันไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะมันเป็นผลดีกับตัวคุณเองถ้าคุณทำได้นะคุณคุณก็จะได้รางวัลแต่สิ่งที่ยากก็คือเวลาทำเนี่ยมัน อ่าทั้งๆที่คุณอ่าพระพฤหัสอยู่ในสหัชชะเนาะแต่กลับกลายเป็นว่ากับทีมของคุณน่ะในหน้าไพ่เองเนี่ย หาคนที่จะมาร่วมมือ ได้ได้ยากนะคะหรือบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่เชี่ยวชาญอะไรแบบคุณนะคะมันก็เลยทำให้ ทำคนเดียวคิดคนเดียวทำคนเดียวนะเพราะว่า Hermit ขึ้นมันเป็นปลายใบสุดท้ายเนี่ยแสดงว่าเผชิญกับอุปสรรคโดยลำพังคนเดียวเดี่ยวๆแบบนั้นเลย
ต่อมาในเรื่องของการเงินเมื่อกี้นี้บอกแล้วว่ามันมีลู่ทางอยู่เพียงแต่ว่า มันมีงาน ในเชิงปริมาณที่มันมันมากที่ต้องไปลงไปทำมันคนเดียวมันก็เลยเหมือนกับเกิน เกินกำลังเราไปนิดนึงนะคะเกิดความท้อถอยไปนิดนึง ถ้าลดทิฐิลงมาบ้างแล้วเอ่ยปากค่ะแค่เอ่ยปากขอความร่วมมือนะคะ อขอความร่วมไม้ร่วมมือจากคนรอบข้างนะคะหรือปรึกษาผู้ใหญ่นะคะคนที่มีสถานะเหนือกว่าเราเนี่ยอ้นว่าก็พอได้นะคะเป็นเรื่องของการแบบลองต่อรองดูนะคะว่าเออเราทำได้แค่ไหนยังไงเอาเท่าที่เราไหวนะเท่าที่เราทำได้นะคะ เอ่อใน ใน ตำแหน่งของ เมื่อกี้นี้ที่บอกว่าพฤหัสเป็นสหัชชะนะก็จะเป็นทั้งทั้งสหัชชะและเป็นทั้งอริไปในตัวนะคะส่งอะไรยากๆมาให้เราทำส่งอุปสรรคมาให้เราทำนะคะแต่ว่าก็ยังเรียกว่ายังยังพอที่จะ อขอความร่วมมือยังพอที่จะหนุนดวงชะตาเรายังพอที่จะผลักดันเราได้อยู่แม้แต่ในหน้าไพ่เองเนี่ยพอพอเวลา Hermit มันขึ้นมาเป็นไพ่ใบสรุปใบจบใบสรุปหมายความว่า ข้อหนึ่งนะคะ ย้อนกลับไปปรึกษากูรูกูรูหรือผู้ใหญ่คนนั้น ข้อสอง ไปเติมความรู้ค่ะ อะไรที่ไม่ชอบฝ่าฟันมันให้ทะลุให้ได้ บางทีอ่ามันเส้นผมบางภูเขา มันเป็นเทคนิคหรือวิธีการบางอย่างที่เราไม่เป็นไม่รู้ แล้วดันพึ่งพาใครไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าพึ่งพาคนรอบๆข้างเพื่อนฝูงไม่ได้จริงๆ ลงไปเรียนเอง ลงไปรู้เอง รู้ให้ ในงานงานหนึ่งเนี่ย ถ้าหากว่ามันยาก เราควรที่จะต้องรู้ทั้งหมด แล้วเดี๋ยวต่อต่อไปนะคะ ก็จะกลายเป็นว่า ถ้าหากว่าทำโปรเจกต์เล็กๆ งานเล็กๆตรงเนี้ยได้แล้ว เกิดผลแล้ว ส่งผลดีหรือสำเร็จแล้วนะคะ ลูกน้องบริวาร เดี๋ยวจะได้เพิ่มขึ้น เดี๋ยวจะได้ตามมาเอง วันนี้ดูอับจนไปนิดนึง เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะกระจายงานแบบไหน ส่งมอบอะไรไปให้นะคะ ดูวุ่นวายสักนิดหนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็คือเรื่องของการงานการเงินนะ วันเห็นว่ายังมีช่องทางการหาเงินในหนทางใหม่ๆ วิธีการใหม่ๆอยู่ ตอนนี้โชคลาภได้มาจากเด็กๆนะ เพราะว่าเราเห็นทั้งภาพเด็กถือไม้เท้าแล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ ถ้าเกิดว่า คุณมองหาเรื่องโชคลาภอยู่ อ้นว่ามันไม่น่าจะใช่โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรอก แต่เป็นโชคลาภแบบแบบโอกาสใหม่ๆ ไปบุกเบิกอะไรใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ แล้วค่อยๆทำให้มันเติบโตแบบนั้นมากกว่า แล้วเริ่มที่จะจับ เขาเรียกเริ่มที่จะปักหลักได้ ดีไม่ดีต้องเสียเงินลงทุน เพราะฉะนั้นถ้ากำไรอะไรมันจะได้ ก็ค่อยเอากำไรค่ะ ไปต่อยอด ไปต่อยอดธุรกิจ ไปขยับขยายมัน ให้ใหญ่ขึ้น ให้ดีขึ้นนะคะ ไปปรับปรุงธุรกิจเรานะคะ อย่า อย่าเริ่มต้นจากการเป็นหนี้ มันจะมีแต่เสียกับเสียเนาะ ใน ในไพ่เอง มันเป็นจังหวะที่ดี ที่จะเริ่มหยิบจับอะไรแล้วค่อยๆต่อยอดจากเล็กไปใหญ่ จากเล็กไปใหญ่ เพราะฉะนั้น อย่าเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเอง การเงินการทองอะไรเนี่ย ชาวตุลนะคะ มีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นทั้งหมดเลย เพียงแต่ว่าการดีขึ้นนี้คุณอาจจะไม่ได้ใช้เงินสำเริงสำราญใจ เพราะสุดท้ายแล้ว Hermit มันเป็น มันตบท้ายอยู่ แม้ว่าฐานของคุณจะเป็นเก้าเหรียญนะ เป็นผู้หญิงยืนลูบเงินอยู่ในสวนมีนกเกาะสำราญใจนะคะ มีลู่ทางโอกาสดีๆ มองเห็นแล้วเข้ามา แต่คุณยังต้องใช้ชีวิตแบบพระ แบบสมถะ แบบฤาษี แบบนักพรตนักบวชนะคะ Hermit ก็คือ เอ่อ นักพรตนักบวชฤาษีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ชีวิตอย่างเงี้ย อย่าเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ เคยประหยัดอดออมพอเพียงอะไรยังไง ให้ทำแบบนั้น ทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วเงินที่ได้อย่าเพิ่งเอามาใช้ไปต่อยอดธุรกิจของคุณนะ สำเร็จแน่นอนชาวตุลก่อนมีนาคม หกสาม ทำให้ได้นะ เพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ดี อาศัยช่วงจังหวะเวลานี้กับ ลู่ทางใหม่ๆ งานใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ ที่คุณกำลังจะเริ่มต้นมันนะ สู้ๆนะคะ เอาล่ะ ก็มีเรื่องความรักอีกเรื่องหนึ่งนะ เรื่องความรักเนี่ยอ้น อ่า ไม่ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ พอเวลาที่คุณรู้สึกดีกับตัวเองนะคะ ไอ ไอเวลาที่เรายุ่งๆนะ ไอเวลาที่เราต้องกระโดดไปจับงานนั่นงานนี้นะ ไอเวลาจะใส่ใจกับเรื่องงานความรักก็จะผุดขึ้นมาแหละ เพราะว่า เพราะอะไร เพราะคนทำงานเก่ง มันจะภูมิใจในตัวเอง มันจะมีทัศน ทัศนคติที่ดีกับตัวเองไปด้วยนะคะ การคิดพูดทำการแสดงออกอะไรก็ตามนะ กับเพศตรงข้ามเลยดูมีเสน่ห์ ไม่แปลกที่เป็นช่วงที่แบบคุณเนื้อหอม มีคนแอบชอบ หรือไม่คุณก็ไปอาจจะไปแอบชอบใคร เรื่องความรักเป็นเรื่องไม่ลงตัวแบบนี้ก็คือ ถ้าคนโสดนะ ก็ ได้มีสัญญาณดีๆเกี่ยวเกี่ยวกับความรัก บางคนอาจจะไปเห็นไปเจอ status อะไรที่แบบ เอ๊ะ เขาพูดถึงเราหรือเปล่านะ หรือมีข้อความดีๆอะไรบางอย่าง ส่งสัญญาณมาให้เรามาจีบนั่นเอง จีบแบบอ่อยๆ เขาเรียกอ่อยๆ แอลแอล อะไรประมาณนี้นะคะ เริ่มแอบรักแอบชอบ เริ่มมีความสุขเล็กๆขึ้นมาในใจ แต่ทีนี้เนี่ยไอ้คนที่เราชอบนะคะ ไอ้คนที่เราโฟกัสหรือเราเล็งไว้ก็ดันไม่ใช่คนที่ที่เราจะ จะ อ่า คนที่เขาเรียกว่าคนที่เราอยากได้กับไม่กับ ไม่เปิดตัวว่าชอบเราไม่มาจีบเต็มที่ แต่ไอ้คนที่เราไม่ชอบกับตามตื้อจังนะ เรื่องความรักของคนโสดเป็นอย่างนี้ สรุปว่าคนโสดก็มี Hermit ขึ้นอยู่ตรงท้ายเนี่ย มันยังมันยังเป็นแค่ความรู้สึกดีๆ เป็นมิตรภาพเป็นอะไรดีๆไปนะคะ เพราะฉะนั้น อ่า มาได้ อ่า มาได้ตำแหน่งสหัชชะเนี่ย แต่สหัชชะเป็นดาวพฤหัสมองไปที่เรื่องของผู้ใหญ่หรือผู้มีความรู้มากกว่าที่เขาจะเข้ามาสนับสนุนคุณก็เลยยังไม่ใช่เรื่องความรักนะ ความรักก็จะเป็นแบบอาจจะได้พบรักกับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ซึ่งไม่หวานเอาซะเลย ดูแบบไม่ได้โรแมนติก อ่า อย่างนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ สำหรับชาวตุล แล้วก็ อ่า พอ คนที่มีคู่แล้ว มีครอบครัวแล้ว ไม่มีอะไรค่ะ ยังแบบปกติอยู่ในศีลในธรรม อย่างที่บอกว่าเนื้อหอมนะ มีเสน่ห์ทำงานเก่งในช่วงนี้ ก็จะมีคนมาปลื้ม คนมาชอบ แต่คุณก็จะ จะตัดออกได้นะ เพราะว่าท้ายที่สุด Hermit อยู่ อยู่ตรงปลายนะคะ พอใจแล้วกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ จึงขอให้พอใจทุกเรื่อง ทุกเรื่องเลยนะ เพราะว่าเรื่องการเงินการทองด้วย ความพอใจในสิ่งที่คุณมีและในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ จะสนับสนุนดวงชะตาของคุณให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ เอาล่ะ ถ้าชื่นชอบถูกใจยังไงนะคะ กด subscribe ไว้ที่ channel ของตำหนักดวงค่ะ แล้วก็อ้นมีเพจชื่อทิพวารีราชินีพระจันทร์ไปติดตามกันได้นะคะ แล้วก็ใครที่จะมาตรวจสอบดวงชะตากันส่วนตัวกับอ้นนะคะ ก็แอดไลน์มาค่ะ สอบถามค่าครูกันได้ที่นั่นนะคะ ไลน์ของอ้น ไอ ดี ค่ะ Emmy Beauty นะคะ ก็ แล้วพบกันนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยนะคะ ฝากเอาไว้ด้วย ฝากติดตามเอาไว้ด้วย โชคดีและมีความสุข สวัสดีค่ะ